สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตีแพคคู่ เล่นโคลนพี่น้องเล่นโคลนเป็นบ่อเก่า แต่ว่าโคลนนี่มหาศาลครับ นี่เล่นเล่นไปเกือบ ห้าพัน คิวแล้วเนี่ย ยังไม่หมดครับ โอ้โหเยอะจริงๆอ่ะ SANY SY สองร้อย C จัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม นี่เป็นสเปคเดียวกันนะครับสองร้อย C สมัยที่เรียกว่าตอนที่ซื้อ แกะมาใหม่ๆนี่เป็นช่วงโปรนะ ช่วงนั้นนี่สามล้านมีทอนโอ้ขายดิบขายดีครับ รถขุดขนาดยี่สิบตันนะ แต่ว่าสามล้านมีทอนพี่น้อง ปัจจุบันก็สามล้านต้นๆ ผ่อนเสร็จไม่ถึงสามล้านกลางนะครับ SANY SY สองร้อย C แล้วก็ มีความประหยัดนะครับ มีความประหยัดอยู่ในตัว เครื่องยนต์นั้นสี่สูบนะครับสี่สูบของมันเร็วนะ อาจจะมีรถดำ วิ่งสามคันนะมี คุโซ่นะครับคุโซ่ แล้วก็พี่หลง คุโซ่หัวปลาดุกพี่หลง เราก็จะมีซูโม่ครับนะ ตักเลนนะครับ เอาดินแข็งโปะ โปะท้ายก่อน เพื่อ ไม่ให้โคลนไหลออกมานะครับ ตรงนี้พอเอาโคลนออกเสร็จน่าจะน่าจะถมน่าจะถม อ๋อ คันหนึ่งอยู่ข้างล่างก็ดันครับนะ ดันเลนมาให้ ดีครับน้ำไม่ออก เครื่องยนต์ Mitsubishi สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดพลังม้า ทำให้มีความประหยัดนะประหยัดถามว่าสี่สูบกับหกสูบไดเรกนี่ อันไหนประหยัดกว่ากันนะครับ ปัจจุบันก็ทุกค่ายนั้นหลายค่ายนะครับที่เอา common rail มาใช้กันสี่สูบ common rail อ่ะ เริ่มตักแล้วครับเริ่มตักแล้ว เดี๋ยวดูมุมนี้แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับ ตักโคลนนี่ตักยังไงก็ไม่หมดครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเราตักดินหรือว่าขุดสระขุดไปเรื่อยๆมันจะหมดนะครับถ้าดินแห้งนี่จะ ดินไม่เปียกนี่จะจะเร็วครับเร็ว ว่าเลนนี้ จะช้าครับพี่น้องช้า แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ข้างล่างก็รอก่อนครับรอว่าถ้า ตักได้สักสองเที่ยวก็จะเหวี่ยงให้ หรือว่าจะโยนดันมาจากโน้นครับ เออ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ พี่หลงครับพี่น้องพี่หลง โอ้ หนืดเหมือนกันครับ อ๋อสบายมาก เออ อ่ะดูมุมนี้ ข้างล่างก็เวียงขึ้นมาครับ เออ ก็ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลัง สนใจสอบถามได้ครับ น่าจะดาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะปัจจุบัน <laughs> คุยกับคนขับว่าเชื้อเพลิงทำงานอย่างนี้ หมดเยอะไหม เห็นบอกว่าไม่เยอะครับ แกบอกว่าประมาณ ประมาณ สามพัน ครับนะ ประมาณ สามพัน ครับพี่น้องก็จะ เพราะว่างานไม่ได้เจอของแข็ง ก็งานเจอดินอ่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้น่าจะ โอ้เป็นสิบวันนะนะ นี่ก็ ซับอลิสาจัดให้ หลอดไฟ แอล อี ดี ครับ อ๋อ ฟุโซหัวปลาดุกครับยูโรทรี ตั้งรับ เดี๋ยวผมจะอยู่มุมนี้น่าจะเห็นครับน่าจะโอเคน้องนะถือว่ามีสวยอยู่ เอฟ เอ็น สองห้าสองเจ็ดโอ้สองร้อยเจ็ดสิบพลังมาครับสำหรับหัวปลาดุกคันนี้ <laughs> เออ โอ้บ่อนี่ไม่ใช่น้อยๆครับ ทำไมโคลนมันเยอะจัง นะหรือว่าเลนเยอะจัง ดูลักษณะการ อุ้มก่อนครับนะ จะจะใส่ยังไง ใส่ดินแข็งนะครับ แล้วก็ใส่เลน มันก็จะเปลืองดินแข็งไปด้วย <laughs> อืม เออ น้องเอ้ยกระจายเลย ช่วงล่างก็ตัวเดินคายาบ้านะครับใบแท็กแปดสิบเซนโรลเลอร์ เจ็ดตัวแคเรียสองตัว กระบอกไฮดรอลิกสีดำเออ เอก็ใส่ ประมาณห้า กี่คิวประมาณห้าหกคิวนะ ใส่เยอะได้ครับเพราะว่ามันเป็นเลนเลนนี่หนักนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี ค่าตัวสามล้านต้นๆนะครับสำหรับ SANY SY สองร้อย C สนใจสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ่ะ เออ สัญญาณออกตัวพี่น้อง สองเจ็ดครับ หัวประดุก เอา โอ้ สบายมากครับ <laughs> ตั้งลำรอก่อน เหมือนว่าฝนจะมาพี่น้องเอ้ย ไม่เกิน หนึ่งชั่วโมง ฝนตกแน่ครับ ยังแปลกครับปัจจุบัน ตอนนี้ขณะนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ ปลายเดือนแต่ว่าฝนยังตกครับภาคอีสาน หรือว่าตกทั่วประเทศไทยแสดงว่า โลกนี้เปลี่ยนไปครับนะ อืม ปกติแล้วเดือน ปลายเดือนพฤศจิกาจะไม่มีฝนนะพี่น้องนะครับจะเข้าหน้าหนาว แต่ปีนี้ไม่ไม่หนาวครับนะร้อน ซึ่ง ช่วงเดือนตุลานะฝนน้ำท่วมเนาะ รถขุดก็จะจอดรถขุดจอดกันเยอะเหมือนกันนะนะ จอดกันบางคนนี่ สามเดือนสี่เดือนนะ ไม่มีงาน <laughs> ก็จะ เรื่องการส่งงวดก็จะติดงวดกันเยอะนะครับช่วงนี้รถขุด ติดกันเยอะครับ อ่ะดูข้างบนเขาหน่อย ข้างล่างก็ดันโคลนมามีหน้าที่ดันครับ ก็หยุดก่อน โอ้ดูใกล้ๆกัน หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวงด้วยกันครับ ก็เหลือเฟือครับสว่างมากสำหรับ SANY ข้างในก็จอทัชสกรีนนะครับ เห็นแต่ค่าตัวไม่แรงนะแต่ว่าเทคโนโลยีนี่ไม่แพ้ใครครับนะ แล้วก็แถมยังมีความประหยัดมาก ส่วนเรื่องการ คุมกีว่ามีปัญหาอะไรก็ปัจจุบันก็เริ่มจะ ชุบแข็งนะใช้เหล็กแข็ง นะครับ พัฒนาขึ้นมาอีก เพื่อตอบสนองความต้องการของ เซียนรถขุดหรือว่านักเลงรถขุดนะครับ ตัวฝาท้ายจะเปิดไหม วิธีเอาเลนก็ เอาดินแข็งนะครับ กันที่ท้ายรถ ท้ายเปิดนะครับ ถึงจะ เอาเลน เข้ามา โอ้ ดินแข็งจะเปลืองไปเหมือนกันหมด ซูโม่ครับตัวนี้วาง อี ร้อย อี พี ร้อย น่าจะ เอ่อสองแปดนะครับ อ่ะ เริ่มตักแล้วครับ เอ๊ะ จะได้สักห้าเที่ยวสิบเที่ยววะเนี่ยรู้สึกว่าฝนมาครับ อ๋อ อีกคันเริ่มปฏิบัติงานแล้ว ตักไม่ทันนะตักไม่ทัน คนอยู่ล่างก็จะ ที่ก็เหลือไม่เยอะนะ ธุรกิจดินก็ต้องศึกษาดูนะพี่น้องศึกษาดูดีๆท่านใดที่อยากจะเล่น ไม่ใช่ของง่ายนะครับเพราะว่าลงทุนเยอะ ซื้อรถขุดนี่ ถ้าเราดาวสามแสนสี่แสนส่งเดือนละหกหมื่น นี่ส่งเดือนละหกหมื่นประมาณหกหมื่นสองนะครับสี่สิบแปดเดือน อันต้องบริหารจัดการดีๆครับ ถ้ามีงานไม่กลัวกลัวออกมาแล้วไม่มีงาน นะครับก็ ช่วงหน้าแล้งนี่ห้าหกเดือนนี่งานจะเยอะธันวามกรากุมภามีนาเมษานะครับ พอพฤษภาก็ฝนเริ่มตกแล้ว งั้นเราทำงานก็ต้องทำ จริงๆหน้าแล้งนี่ทำหนึ่งเดือน ส่งงวดได้น่าจะสามเดือนได้นะครับ อาจจะสามเดือนหรือว่าสี่เดือนก็ได้นะ <laughs> หกหกสี่ยี่สิบสี่เนาะ เอ๊ะน่าจะได้นะ ก็ลองดูน้องลองดู นะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ถนัดก็ลอง ทำอย่างอื่นก็ได้เอา ซูโม่ไปน้อง สองแปดไหวไหม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ